กำลังจะกินเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ คือวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยแหละทุกคน เดี๋ยวขอแพนกล้องให้ดูนะ เอ้ยเอ้ยมันเป็นกดนี่นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะทุกคนอยู่แยกกบินตรงนี้ปุ๊บปุ๊บนี่นะคะ อยู่แยกกบินนะทุกคน อร่อยมากเมื่อวานเรากินแล้วเราติดใจวันนี้เราเลยมากินอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยว่ามันน่ากินขนาดไหน
ดู
สวัสดีค่ะคุณเหน่ง สวัสดี อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายตอนคุณเหน่งกินแล้วกันนะ
โอ้โห
เพราะอะไรทุกคนที่ถ่ายมุมนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากล้องเราอ่ะ มันย้อนแสงเลย
อืม
และตัวเราใหญ่เรานั่งด้วยกันสองคนไม่ได้
<laughs> หมุนไปก็ได้เนี่ย แล้วงั้นเราลองท้องด้วยอันนี้สักหน่อยไหมเพราะรู้สึกว่าเรา
แล้วเราก็กิน ขาดหวานใช่ไหม
เออน้ำตาลตกชีวิตขาดหวาน
เปิดเลย แล้วเราไม่มีสเปรย์ฉีด
เอาฉีดมาแล้วล้างมาแล้ว
เสียงดังมาก
ตกใจ
สี่สามแยกสี่แยกกบินใช่ไหมสี่แยกสามทหารใช่ไหม อันนี้คืออะไรคุณเน่ง
สิบแปดแยกกบิน
อ่ะน้องเน่งบอกว่า จะนำเสนอใส่นมด้วยไหม
อันนี้ เป็นขนมปังสังขยาที่อร่อยมาก
อร่อยมากอะทุกคน
ของ
นี่นี่ร้านน้องใกล้ๆเลยเนี่ยดูที่น้องคุณเหน่งซื้อมาที่น้องเหน่งซื้อมา
แล้วจะบอก อ่า อร่อยไม่อร่อยดูตัวคนกินนะตรงไหนอร่อยเราต้องมาย้ำ
ต้องยอม
ต้องมาย้ำความสำเร็จนิดนึงคือมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วก็ราดไปไหนดูซิคุณเหน่งว้าวราดนมสดใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นสังขยานมสดนะอืม
นี่นะอย่างนี้นะทุกคน แล้วแทนที่จะให้น้องใส่จานให้
ก็กะว่าจะไปกินบนรถไงแต่มันรอไม่ไหว อ้าวแทนที่จะ
เราไม่ได้กินสังขยาแน่นอนเลยทุกคน
อืม
อืม
อือหืออ่ะ
อืมสังขยาอร่อยมาก
อืม
คนดู นี่นะ
ไม่ไหวละ
นี่นะถ้าแวะมากบินมามากินร้านนี้ได้นะทุกคน
อร่อยมาก
อืม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกินแหลก
อือหือก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ทุกอย่างมาแล้วทุกคน ตอนนี้สังขยาก่อน
อืม อ่ะมาพี่เขาร้อน
เอาพี่เขาร้อนพี่วางเลยกำลังกินอยู่
นี่ชามใหญ่
โอเค เดี๋ยวหกใส่กล้องอ่ะนี่นะทุกคนสังขยาอย่างนี้เลยนะคำโตๆอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วง หนึ่งเหน่งกินแหลก
ๆนี่
อืม
อีก
อร่อยจริง
อีกอีกคำหนึ่งก่อนที่จะกินของคาว อือหือ
ดูยัง นี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะทุกคนนี่ ก๋วยเตี๋ยวแยกกบินนะเอาหน้ากินอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอด
เปิดกล้องกล้องดีกว่า อย่างนี้นะทุกคนว้าวมองเห็นปะเนี่ย นี่ของนี่ อย่างนี้นะทุกคน
ใช่มาเป็นถาด
แล้วเน่งกินผักเก่งมากอ่ะ มา
เหมือนเหมือนจะผอม
เหมือนจะ
กินกินผักเก่งเหมือนจะผอมเปล่าเลย
อ่ะเดี๋ยวดูตอนกินแล้วกัน
อืม
เน่งเปิดแมสแล้วเห็นไหม
เปิดแมสแล้วคือมันไม่ไหวแล้ว
เรานั่งอยู่ฝั่งเดียวกันไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า
เพราะว่าเราตัวใหญ่กันมาก
เราตัวใหญ่ คือ
อืมน้ำร้อนมาก
น้ำร้อนมาก
จะบอกว่าน้ำร้อนมาก
ร้อนจริงร้อนแบบจนชื่นใจอ่ะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องน้ำร้อนๆชื่นใจมาก
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วทุกคนจะรู้ว่าเหงื่อออกเป็นยังไง
อ่า อันนี้เราเราจะไม่เอาอะไรเยอะนะเพราะว่า เรากลัวเผ็ดเมื่อวานเรามากินแล้วเราใส่พริกไปเยอะโอ้โห
เป็นไงมั่ง
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก กดอัดหรือยังอ่ะอ๋อกดอัดแล้ว
อืม
พูดไปตั้งนานแล้วนึกว่าไม่ได้กดอัด
เราก็เหยาะไปนิดหน่อย
น้ำปลานิดนึง อือหือ
อืม
อือหือ
อืมลืมใส่รหัสผ่าน แหม่ก็นิสัยเนาะแทนที่เขาจะได้ก่อน
อ่ะขอนิดนึงขอนิด อ่ะโอเคนี่น้ำปลาประมาณนี้นะทุกคน รสชาติประมาณนี้เลย พริกหนึ่งช้อนน้ำส้มสองช้อน
อ่า
แล้วก็น้ำปลาเนี่ยแหละช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ลุยเลยทุกคน
เยอะมาก จะบอกว่าชามหนึ่งเยอะมาก
วันนี้เมื่อวานเรากินสองชามเราจะบอกว่าวันเรากินสองชามวันนี้เราสั่งพิเศษเลยพอ
คือ เรากลัวว่าเราจะต้องโดนสองชามเราก็เลยต้องรีบสั่งพิเศษ
ใช่จะได้จบจบไป เป็นไงบ้าง
มันจะจบนะหืมสุดยอด
สุดยอด กินดีๆนะระวัง
เนี่ย ควันออกอย่างนี้เลยนะคะผู้ชม อืม
ร้อน
เส้นนุ่มมากไม่ต้องเคี้ยว
เส้นนุ่มมากเพราะว่าน้ำมันร้อนอ่ะทุกคน แล้วก็เนื้อเนื้อหมูเขาก็นุ่มด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่
แต่ต้องเป่าด้วยนะทุกคนไม่เป่าไม่ได้เพราะมันร้อนมาก คือ เคยกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เส้นมันจะต้องไหลลงไปหลอดอาหารใช่ไหม
อืม
คือมันร้อนจนไปถึงท้องอ่ะคือเราสัมผัสได้อย่างนั้นเลยอ่ะ คือหนึ่งสัมผัสได้ <laughs> หนึ่งรู้หนึ่งสัมผัสได้
เส้นก็นุ่มหมูก็นุ่ม ตัวเราก็นุ่ม
ตัวเราก็ละลายแล้วตอนนี้ร้อนมาก <laughs> เขาบอกว่า พวกเราอ่ะกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยดูกินอร่อย
อยากอยากจะทำแบบว่า จะกินได้กี่ชาม แต่เผอิญว่าเขาให้เยอะ
เขาให้เยอะแล้ว <laughs> กินชามเดียวพอวันนี้ไม่ใช่เราตัวใหญ่แล้ว
ก็ให้เยอะแล้ว
เราต้องกินแค่ชามเดียว
อืม ลูกชิ้นก็อร่อย
อืมเราจะต้องตั้งว่าอะไรนะช่วงเลาะริมทาง
แล้วกินริมทาง
อืม เราก็เคยกินโอเด้ง อยู่แล้วนะเนาะใช่ไหมแต่ที่นี่เขาทำน้ำร้อนมากเลยเนาะ อุ้ย น้องเหน่งจะกินหมดแล้วทุกคน
อยากกินตั้งแต่กลางวัน
แต่ไม่ออกมาไม่ได้
ออกมาไม่ได้เดี๋ยวขี้เกียจออก
อืม คืออย่างนี้ เราอยู่ชั้นสี่เราขี้เกียจลงบันได
อืม ลงได้แต่ขี้เกียจขึ้น
ร้อนมากเอาเอาเส้นอีกไหม
เบาไว้ก่อน
คือให้เส้นเยอะมาก เมื่อกี้มอหมี่ใช่ไหม ตอนในวัยเด็กนะทุกคน เราอ่ะจะจะเวลากินก๋วยเตี๋ยวเราจะไม่ชอบกินของที่อร่อยที่สุดที่เราชอบที่สุดไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ยน้องเหน่งเขาเหลือลูกชิ้นไว้อีกแล้ว
ของดีต้องปิดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่หมูนุ่มนะทุกคน หมูอร่อยมากเนี่ยทุกคนดูหมูนะคะหมูนุ่ม กินคำแบบนี้เลย เมื่อกี้เราจะแบ่งเส้นให้น้องเหน่งตอนนี้ต้องแบ่งไหม
ไม่ต้องแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว เมื่อกี้ทำเหมือนจะแบ่งนะมะ เส้นร้อนจริงๆอ่ะลงไปถึงท้องยังร้อนอยู่เลย ที่ที่กระบี่นี่มีของอร่อยอีกหลายอย่างเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกิน ใช่ไหม
อืม
วันนั้นเรากินมาเลยนะ
ยังไม่บอกเด็ก
เออยังไม่บอกยังไม่บอก
ต้องไปหาก่อน เดี๋ยวหาไม่เจอ
เดี๋ยวคลิปต่อไป
ลูกชิ้นไม่กินเหรอถึงยังไม่กินอ่ะ
มันเป็นของอร่อยไงก็เลยต้องเก็บไว้ที่หลัง อย่าบอกนะว่าจะแย่ง
หมดแล้ว
อ่ะให้กินขนมหวานรอไปก่อน
หมดแล้วค่ะ ไม่กล้าต่อ
อืม
กลัวจุก
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าน้องเหน่งดูเหงื่อ
ไม่กล้าไม่กล้าต่ออีกชามกลัวจุก
เบาก่อน
เพราะกางเกงเราตะเข็บจะแตกอยู่แล้ว
เมื่อวาน
เขาบอกว่ากินข้าวเสร็จต้องตามด้วยของหวานนะ
แม่รู้ เมื่อกี้เรากินหวานก่อน
อืม
เพราะเราอดใจไม่ไหว
อร่อยมาก
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ตามด้วยขนมปังสังขยานะทุกคน อร่อยมาก
เป็นมื้อที่จบ อร่อย
จบเรากินหนักขนาดนี้ตอนเย็นแล้วนี่ดูว่าหุ่นเราจะขนาดไหน กินลูกชิ้นไหม
กินไม่ไหวเหรอ
แบ่งให้ มันไม่ไหวแล้วมันเยอะ
แถวบ้านบอกกินไม่หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ แบ่งกันกิน
เขาบอกว่าคำพูดก็ต้องทำให้เราดูดีได้นะถ้าเรารู้จักพูดนะ
กินไหม
กิน
กินเพราะอร่อยมากนะทุกคน
เขาบอกว่าลูกชิ้นอร่อยมาก
แบ่งให้ลูกเดียวพอ
อือหือคิดว่าจะให้ทั้งสองลูก อืม เขาบอกว่า ดูเหงื่อ น้ำร้อนมาก พริกวันนี้ใส่แค่ครึ่งช้อนเผ็ดมาก
ตัวนี้สีน้ำพริกเราเข้ากันเลยนะ
บอกเลย
เออเผ็ดมาก
ลืมจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ก่อน มาละ
เดี๋ยวดิ ไปจ่ายตังค์เท่าไหร่
อ่ะเขาถึงขนมขึ้นแล้ว
น้องเหน่งเลี้ยงนะทุกคนจ่ายตังค์แล้ว อือหือ ทุกคนดูเหงื่อร้อนมากจริงๆแนะนำว่าถ้าจะกินเหงื่อกินตอนเย็น ร้านนี้นะทุกคน นี่ร้านนี้
เดี๋ยวเราจะ เดินทาง
ร้อนมาก ระวังรถ โอเค
ต่อไปก็เป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนา
ต่อไปก็กลับบ้านแล้วนะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำหนึ่ง Story Channel ด้วยนะคะแล้วจะบอกทุกคนว่า เออคลิปหน้าถ้าเราพาไปกินอะไรอร่อยๆเดี๋ยวเราจะ
ไปเจออะไรอร่อยอร่อย
ไปเจออะไรอร่อยๆไปเจออะไรอร่อยๆจะ มาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วทุกคนจะได้มากินตามนะอร่อยจริงๆค่ะทุกคน เป็นร้านข้างทางที่อร่อยมาก บ๊ายบาย
ละ